สนับสนุนโดย หมูแดดเดียวสุมหัว กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดี สนใจสั่งซื้อ LINE แอดสุมหัว
สวัสดีครับ กลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกับที่นี่ลูกทุ่งครับ นักร้องสาวเพลงดังร่ำไห้ อนาคตพัง หลังถูกน้องชายนางเอกลวงเงินก้อนใหญ่ไม่คืน นักร้องสาวเพลงดังร่ำไห้ อนาคตพัง จากมีงานชื่อเสียง หมดไม่เหลือ ซ้ำยังเป็นหนี้ หลังถูกน้องชายนางเอก ให้ความหวังลวงเงินก้อนใหญ่ไม่คืน ทวงถามนางเอกก็ให้ไปคุยกันเอง เผยถูกไล่ให้ไปจบชีวิต ที่สำนักงานมูลนิธิทนายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม อดีตนักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดัง เจ้าของเพลง สาวเลยยังรอ สาวไร้ปริญญา เดินทางจากจังหวัดขอนแก่นนำเอกสารหลักฐานต่างๆ เข้าร้องเรียนขอความเป็นธรรม กับทนายรณรงค์แก้วเพชร เพื่อขอให้ช่วยเหลือติดตามเงินที่ถูกน้องชายแท้ๆของนางเอกหลอกเงินไปกว่า 600,000 บาท เจ้าตัวเล่าทั้งน้ำตาว่า สมัยที่โด่งดังมีชื่อเสียง ได้รู้จักกับนางเอกคนนี้ ซึ่งถามตนว่ามีแฟนหรือยัง ตนก็บอกไปว่ายังไม่มี นางเอกคนนี้จึงแนะนำน้องชายอายุ 47 ปีให้กับตน ตนจึงคบหาพูดคุย จนกระทั่งมีความสัมพันธ์ตลอดเวลา น้องชายของนางเอกคนนี้ได้เอ่ยปากขอยืมเงินตนเอง เพื่อไปลงทุนทำกิจการคาแคร์ตนต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อให้เขาเอามาลงทุน ระยะหลังเขาก็ทำตัวเหินห่าง แล้วบอกเลิกกับตน ตนพยายามทวงเงินที่ยืมไป แต่เขาก็คืนเงินมาเพียงครึ่งเดียว ส่วนที่เหลือตนต้องติดหนี้นอกระบบ เจอทั้งต้นทั้งดอก10%ทำให้ชีวิตต้องลำบาก พยายามติดต่อทวงถามผ่านไปทางนางเอก ซึ่งเขาก็บอกให้ไปคุยกันเอง ไม่รับรู้และอ้างว่าถูกไล่ให้ไปจบชีวิต และยังด่าทอต่างๆ นานาทำให้ทุกวันนี้ตนต้องลำบากอาศัยเพื่อน ติดรถเพื่อนเพื่อไปขายเสื้อผ้าตามตลาดนัด จึงอยากให้ทนายรณรงค์ช่วยติดตามหนี้สินให้ตนด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทุกข่าวสารจากที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ Mr. News ที่นี่ลูกทุ่งรายงาน